การเป็นราชาไม่ใช่เรื่องง่าย Clay กล่าวถึงแจ็ค สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง นี่เป็นวิดีโอที่ทำออกมาเพื่อเล่าประวัติตัวละครในซีรีส์ Sons โดยเนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นการเล่าประวัติของ Clay Morrow ที่มาที่ไปก่อนจะมาเป็นสมาชิก Redwood Original เป็นอย่างไร รู้ทุกเรื่อง ทุกข้อมูลได้จากวิดีโอตัวนี้เลย
Stall bending the truth. That score is settled. No, it's not! You sit down! Sit down!
คาเรน Clay Morrow ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในซีรีส์ Sons of Anarchy ซีซั่นหนึ่งตอนที่ หนึ่ง ถึงซีซั่นหก รวมทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตอน Clay เกิดเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่เก้า และเสียชีวิตในปี สองพันสิบสาม สาเหตุการเสียชีวิตถูกแจ็คเทเลอร์ยิงเข้าที่บริเวณคอและหน้าอก สถานะในสโมสรถูกขับไล่ ชีวประวัติ คาเรน Clay Morrow ไม่ทราบแน่ชัดว่า Clay อยู่ที่ไหนมาก่อน แม้ว่าในซีซั่นที่ สี่ เขาจะเปิดเผยว่าเขาอาศัยอยู่ในเมืองชาร์มิง รัฐแคลิฟอร์เนีย มาเป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปี ย้อนไปเมื่อปี หนึ่งเก้าหกแปด เขาเป็นสมาชิก เก้า คนแรกที่ได้รับเชิญเข้าร่วมแซมโคร Clay เป็นน้องคนสุดท้องใน เก้า คนแรก และเป็นหนึ่งใน สาม คนที่ไม่ใช่ทหารผ่านศึก ไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ไปรับใช้ราชการทหาร โดยหลังจากที่เขารับใช้ราชการทหารในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เขาระลึกถึงการรับใช้ราชการทหารด้วยรอยสักที่แขนซ้ายของเขา และแสดงเข็มกลัดตานักกระโดดร่มชูชีพบนเสื้อยมทูตของเขา เมื่อเขากลับมาจากเวียดนาม เขาได้ติดต่อกับสโมสรอีกครั้ง และได้รับการติดแผ่นใหม่โดยจอห์นเทเลอร์ และได้เปิดร้านซ่อมรถโดยใช้ชื่อว่าเทเลอร์มอลโร นอกจากนี้แล้ว Clay ยังไปที่ไอร์แลนด์เหนือพร้อมกับจอห์นและแม็กกี้ในช่วงยุค แปดสิบ เนื่องจากปัญหา ไอ อาร์ เอ ในบ้านเกิดของแม็กกี้ที่ชอตสแตรนด์ชานเมืองเบลฟาสต์ Clay เป็นคนผลักดันธุรกิจปืนให้กลับมาในสหรัฐอีกครั้ง ในขณะที่จอห์นถูกต่อต้าน เมื่อเข้าสู่ยุค เก้าสิบ Clay มีส่วนรับผิดชอบในการฆาตกรรมหลายครั้งในสงครามที่มีชื่อว่าแซมโคมายัน และหนึ่งในเหยื่อของ Clay คือโลเวลฮาแลนด์ซีเนียร์ช่างซ่อมรถยนต์ประจำอู่เทเลอร์มอลโรที่ให้ข้อมูลกับ เอ ที เอฟ หลังจากที่จอห์นเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม Clay รับช่วงต่อจากจอห์นในฐานะประธานของ Mother Charter ของสโมสรซึ่งตั้งอยู่ในเมืองชาร์มิง หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า Clay เป็นน้องคนสุดท้องในเก้าคนแรกทำไมถึงได้ขึ้นเป็นประธาน เนื่องจากช่วงนั้นไพนีมีอาการป่วยจึงไม่สามารถเข้ารับตำแหน่งแทนจอห์นได้ Clay ได้แต่งงานกับภรรยาม่ายของจอห์นอย่างเจมมาเทเลอร์ในช่วงกลางยุค เก้าสิบ และเจมมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเจมมาเทเลอร์มอลโร นอกจากนี้แล้ว Clay ก็ยังรับเลี้ยงแจ็คสันเทเลอร์อีกด้วย เมื่อแจ็คเติบโตขึ้นเขาก็อยู่ภายใต้ตำแหน่งรองประธาน หลังจากนั้นแซมโครก็กลายเป็นองค์กรอาชญากรรมมากกว่าแต่ก่อน นอกจากนี้แล้วเสื้อยมทูตของ Clay ได้ติดแผ่นถึง สี่ แผ่น ซึ่งได้แก่ประธาน เก้าคนแรก คนไม่บริสุทธิ์ และบุรุษแห่งความโกลาหล หลังจากที่แซมโคสามารถตามไปเอาปืนคืนจากชาวมายันได้ เอลเลียส ออสวอลนักธุรกิจท้องถิ่นได้มาขอความช่วยเหลือ โดยขอให้แซมโคตามหาชายที่ข่มขืนลูกสาวของเขาเพื่อแลกกับเงิน Clay ตอบปฏิเสธเงิน แต่จะช่วยเหลือแบบฟรีๆ โดยมีข้อแม้ว่า หากจับตัวได้ เอลเลียสจะต้องลงโทษชายคนนั้นด้วยตนเอง หลังจากที่จับตัวคนทำผิดมาได้ Clay ได้สวมถุงมือพร้อมกับยื่นมีดให้เอลเลียสเพื่อลงโทษชายดังกล่าว เอลเลียสคว้ามีดในขั้นต้น แต่สุดท้ายเขาก็ไม่กล้าทำหลังจากที่เอลเลียสเดินทางกลับ Clay ก็ใช้มีดอันเดิมจัดการกับชายดังกล่าว ซึ่ง Clay ไม่ได้อยากช่วยเอลเลียสมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขาต้องการแบล็กเมลเอลเลียสที่มีลายนิ้วมือของเอลเลียสบนด้ามจับมีด หลังจากที่เอลเลียสกำลังขายที่ดินส่วนใหญ่รอบๆชาร์มิงให้กับธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัย แน่นอนละว่าหากมันถูกสร้างสำเร็จและชาร์มิงจะต้องมีคนพลุกพล่าน มันจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจผิดกฎหมายของแซมโคร Clay ได้แสดงให้เห็นถึงมีดดังกล่าวให้เอลเลียสดูเพื่อให้แน่ใจว่าเมืองยังคงอยู่ในการควบคุมของสโมสร แจ็คไม่พอใจที่ Clay ไม่ได้บอกแผนนี้แก่เขา และบอกให้ Clay แจ้งแรงจูงใจในอนาคตให้เขาทราบเสมอ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสโมสร Clay ตัดสินใจย้ายปืนไปที่อินเดียนฮิลล์รัฐเนวาดา ซึ่งเป็นที่ตั้งสโมสรพี่น้องของพวกเขาอย่างเดวิลไทร Clay ได้ส่งบ๊อบบี้และแจ็คไปแจ้งเผ่าปีศาจว่าแซมโครจะยุบเดวิลไทรแล้วเปลี่ยนเป็นซันสาขาเนวาดา ส่วนทิกและจูสก็ไปขโมยรถบรรทุกเพื่อมาขนปืน ไม่นานหลังจากนั้น Clay ก็เดินทางมาที่อินเดียนฮิลล์เพื่อพูดคุยเรื่องการยุบสโมสร เมื่อไคโฮบาร์ตอดีตสมาชิกแซมโคที่น่าอับอายเข้ามาหาแจ็คเพื่อขอดูวงดนตรีของลูกเขาที่เล่นในงานคาร์นิวาลที่สโมสรเป็นเจ้าภาพ รวมถึงการพูดคุยธุรกิจ แจ็คยอมรับและเชิญไคโฮบาร์ตไปที่คลับเฮาส์ในคืนนั้น นี่เป็นการจัดทำขึ้นเพื่อลงโทษเขาที่ไม่ได้ลบรอยสักตราสโมสร Clay แสดงให้เห็นด้านที่โหดเหี้ยมอีกครั้ง โดยการถามว่ามีดหรือไฟ ซึ่งไคโฮบาร์ตเลือกไฟ ในเวลาต่อมาเมื่อคนงาน Water and Power Board ขุดเจอศพสามศพใกล้ทางหลวงเข้าสู่ชาร์มิงสองศพคือชาวมายันที่ถูกสังหารในสงครามแซมโคมายันเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง และอีกคนหนึ่งก็คือโลเวลฮาแลนซีเนียซึ่งเป็นช่างซ่อมรถยนต์ในอู่เทเลอร์มอลโลซึ่งถูก Clay ฆ่าเพราะเป็นหนอนในการให้ข้อมูล เอ ที เอฟ Clay แจ็คและทิกบุกเข้าไปในห้องเก็บศพเพื่อขโมยกระดูก อย่างไรก็ตามศพได้ถูกระบุตัวตนแล้ว Clay บอกว่าโลเวลฮาแลนซีเนียเกี่ยวข้องกับการตายของ เจ ที และเขาก็หนีออกไป Clay ติดตามโลเวลและพาเขากลับมาที่เมือง ต่อมา Clay เกือบถูกสังหารโดยชาวมายันที่โจมตีระหว่างข้อตกลงกับคาเมลอน ชาวมายันสองคนถูกทิกและบาร์เทนเดอร์ใช้ลูกซองยิงสวนกลับดับสยอง Clay จึงเรียกประชุมประธานและรองประธานของซันไม่ว่าจะเป็นสาขาวอชิงตัน ยูทาห์และเนวาดาเพื่อมากวาดล้างชาวมายัน เขาตั้งคำถามถึงความมุ่งมั่นของแจ็คที่มีต่อสโมสร โดยการถามว่าแจ็คเต็มใจทำสงครามหรือไม่ ต่อมา Clay ถูกนำตัวมาสอบปากคำเกี่ยวกับการโจมตีครั้งล่าสุดโดยอันเซอร์ พร้อมกับเออร์เนสต์ ดาร์บี้ Clay สั่งให้อันเซอร์พามาคัสอัลวาเรสเข้ามาด้วย โดยวางแผนว่าจะจัดการประชุมและหวังว่าจะหยุดการนองเลือด Clay พบกับดาร์บี้ก่อนและเตือนเขาว่าอย่าตอบโต้เพราะมันจะเริ่มสงครามบนท้องถนนของชาร์มิง จากนั้นเขาก็พบกับมาคัสอัลวาเรสเพื่อตกลงกัน โดยแซมโคจะขายปืนให้กับชาวมายัน และข้อพิพาทของชาวมายันกับแซมโคทั้งหมดจะต้องจบลง นอกจากนี้แล้วอัลวาเรสยังอนุญาตให้ฆ่าลูกชายของเขาอย่างเอซาอีอัลวาเรสเพื่อเป็นการแก้แค้นสำหรับการโจมตีครั้งก่อน หลังจากที่สโมสรถูกบุกค้นและบ๊อบบี้ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมเบอร์แนนฮาฟเนอร์ Clay และทิกสงสัยว่าโอปีจะเป็นพยานที่ระบุตัวบ๊อบบี้ ขณะที่โอปีอยู่ที่คลับเฮาส์ทิกก็ตรวจสอบรถของโอปีและค้นพบไมโครโฟนพร้อมกับเครื่องบันทึกเสียงในโทรศัพท์มือถือของโอปีอีกด้วยทว่านี่คือสิ่งที่ เอ ที เอฟ จัดทำขึ้นโดยที่โอปีไม่รู้เรื่อง Clay และทิกตัดสินใจฆ่าโอปีทั้งสองไปพบกับลาลอยผู้นำกลุ่มวันไนเนอร์เพื่อทำข้อตกลง อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดทิกก็ไม่สามารถสังหารโอปีได้สำเร็จทว่าทิกลงมืออีกครั้งหลังจากงานเลี้ยงฉลองลูกคนแรกของแจ็คสันจบลง ทิกขับรถ เอส ยู วี สีดำตามรถกระบะของโอปีซึ่งเขาคิดว่าคนขับคือโอปีแต่แท้จริงแล้วมันคือดอนน่าหลังจากที่ทิกจากไปอันเซอร์ก็มาแจ้ง Clay ว่าโอปีไม่ได้ให้ข้อมูลกับ เอ ที เอฟ แต่เป็น เอ ที เอฟ นั่นเองที่จัดทำขึ้นมา Clay พยายามจะโทรหาทิกเพื่อบอกเขาแต่ทิกไม่ได้นำโทรศัพท์ติดตัวไปด้วยหลังจากที่โรเซมบอกว่า เอ ที เอฟ ออกหมายจับโอปีในข้อหาฆาตกรรมเฮฟเนอร์ Clay จูสและทิกจึงไปพบกับเอลเลียตอีกครั้งและขู่ถึงมีดที่มีลายนิ้วมือของเขาเอลเลียตจึงใช้เส้นสายจนท้ายที่สุดก็หาที่อยู่ของพยานเจอและโอปีก็รอดพ้นข้อหาเมื่อแจ็คเผชิญหน้ากับ Clay และถูกถามว่าเขาฆ่าดอนนาหรือไม่ Clay ปฏิเสธในขั้นต้นและสายตาของ Clay กับแจ็คในตอนจบของซีซั่นหนึ่งมันก็บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มมีรอยร้าวขึ้นมานิดๆในตอนแรกของซีซั่นที่สองเราจะเห็นว่า Clay ยังรู้สึกผิดต่อสิ่งที่เขาทำกับดอนน่าเมื่อเขาเผชิญหน้ากับแจ็คในเรื่องการตายของดอนน่าแถมยังกู่เรื่องขึ้นมาหลอกโอปีว่าชาวมายันต่างหากที่ฆ่าดอนน่าขณะที่จัดงานเลี้ยงต้อนรับบ๊อบบี้เขาได้รับการมาเยือนของอีธานโซเบลและสมาชิกหลีกชาตินิยมอเมริกันในขั้นต้นโซเบลขู่แซมโคและ Clay ก็พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีแต่ก็ขัดแย้งกับแจ็คเพราะเขาคิดว่าสโมสรอาจเดินเข้าไปหากับดักหลังจากที่ทราบข่าวการข่มขืนของเจมมาด้วยน้ำมือของหลีกชาตินิยมอเมริกัน Clay และแจ็คได้ยุติความปรปักษ์กันเพื่อให้ทั้งสองสามารถทำงานร่วมกันเพื่อแก้แค้นตอนนี้ Clay แสดงให้เห็นว่าเขาสอดคล้องกับวิธีทำงานของแจ็คมากขึ้นหลังจากที่ชาวมายันเดินทางออกไปพร้อมกับโซเบลเพื่อคุ้มกันแต่ก็ถูกแซมโครซุ่มโจมตีและ Clay ไว้ชีวิตอัลวาเรสจากนั้นพวกเขาก็ไล่ตามโซเบลจนไปจนมุมในร้านสะดวกซื้อแต่ Clay ก็ตัดสินใจที่จะละทิ้งความแค้นเมื่อรู้ว่าหลานชายของเขาถูกลักพาตัวไป Clay ถูกพบเห็นอีกครั้งขณะที่ปลอบโยนแจ็คลูกเลี้ยงที่สิ้นหวังของเขาซึ่งเอเบลลูกชายของแจ็คนั้นถูกลักพาตัวไปโดยพ่อค้าปืนของ ไอ อาร์ เอ อย่างคาเมรอน เมื่อเข้าสู่ซีซั่นที่ สาม ในตอนแรก เราเห็นว่า Clay ยังคงเศร้าใจกับการสูญเสียเอเบล และยินดีที่จะช่วยเหลือแจ็คในทุกกรณี นอกจากนี้แล้ว Clay ยังต้องเผชิญกับโรคข้อมืออักเสบที่แย่ลงเรื่อยๆ ซึ่งมันแสดงให้เห็นในตอนที่ สี่ ของซีซั่น สาม ซึ่งมันแย่ถึงขนาดแจ็คต้องผูกมือ Clay กับแฮนด์บาร์ และในตอนที่ เก้า ในตอนที่แซมโครไปที่เบลฟาสต์เมื่อถึงตอนที่เลียมโอนิลระเบิดรถขนส่งอาวุธ แจ็คมีวิสัยทัศน์ที่น่าตกใจ เมื่อเห็นพ่อผู้ให้กำเนิดพูดกับเขา แต่กลับกลายเป็นว่าชายคนนั้นก็คือ Clay และในตอนที่ สิบ Clay ก็สังหารคีธแม็กกีสมาชิกเก้าคนแรกและประธานเบลฟาสต์สำหรับการทรยศ ในตอนจบของซีซั่นสาม เมื่อ Clay รู้เรื่องการทรยศของแจ็คเขาดูโกรธและบอกแจ็คว่านายตายแน่ และในที่สุดมันก็เปิดเผยว่า Clay รู้เกี่ยวกับข้อตกลงของแจ็คกับสตาร์และเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่จะจัดการกับจิมมี่โอกับสตาร์เมื่อแผนเสร็จสิ้น Clay และคนอื่นๆก็หัวเราะกันทำให้เกิดความสับสนกับเจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ ในตอนท้ายของซีรีส์ทาร่ากำลังอ่านจดหมายของจอห์นเทเลอร์ถึงมอรีนแอชบีจอห์นบอกว่าเขากลัวว่า Clay และเจมมาจะฆ่าเขา ซึ่งนำไปสู่การคาดเดามากมายว่า Clay และเจมมาฆ่าจอห์นเทเลอร์ในซีซั่นที่ สี่ Clay ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของแซมโครที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ นอกจากนี้แล้วเขายังบอกเจมมาว่าโรคข้อมืออักเสบของเขาแย่ลง และเขาเหลือเวลาอีกหนึ่งหรือสองปีก่อนที่จะลงจากตำแหน่งประธานของแซมโคร ขณะอยู่ในคุกเขาได้ทำสัญญาซื้อยาเสพติดกับพันธมิตรกาลินโด อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ทำให้สมาชิกบางส่วนไม่เห็นด้วย จึงทำให้ไพนีเผชิญหน้ากับ Clay ซึ่งไพนีขู่ว่าหากไม่ยุติความสัมพันธ์กับกาลินโดคาเทลไพนีจะแจกจ่ายจดหมายถึงสโมสรเกี่ยวกับการฆาตกรรมของจอห์นเทเลอร์ ต่อมาในคืนหนึ่ง Clay ไปหาไพนีที่กระท่อมเพื่อซ่อมแซมความสัมพันธ์ หลังจากที่คุยเรื่องความไว้วางใจและความแตกต่าง Clay ก็เดินทางกลับ แต่จู่ๆ Clay ก็พังประตูเข้ามาจนทำให้ไพนีเสียหลักล้มลง ไพนีขอร้องให้ Clay อย่าพาทาร่าเข้ามายุ่งเกี่ยวกับจดหมายนี้ ท้ายที่สุด Clay ก็ยิงไพนีที่หน้าอกด้วยปืนลูกซองทำให้ไพนีเป็นสมาชิกคนที่ สาม ของ เก้า คนแรก และสมาชิกคนที่ สอง และผู้ร่วมก่อตั้งคนสุดท้ายของ Sons of Anarchy ถูกสังหารด้วยน้ำมือของ Clay เขาทิ้งเครื่องหมายของกลุ่มโลโบโซโนราคาเทลเพื่อให้ดูเหมือนว่ากลุ่มคาเทลนั้นต้องรับผิดชอบต่อการฆาตกรรมในครั้งนี้ หลังจากนั้น Clay ก็เผชิญหน้ากับแจ็คเมื่อแจ็คได้ยินจากบ๊อบบี้ว่า Clay ต้องการให้บ๊อบบี้ขึ้นเป็นประธานแทนที่จะเป็นโอปีตามข้อตกลง Clay ยังบอกอีกด้วยว่ามันเป็นความผิดของทาร่าที่แจ็คเปลี่ยนไป แต่แจ็คก็เตือนเขาว่าอย่าดูถูกเธออีก อย่างไรก็ตามเจมมาบอก Clay ว่าทาร่าจะไม่เปิดเผยจดหมายถึงแจ็คเพราะกลัวว่าแจ็คจะถลำลึกลงไปในคลับด้วยความรู้สึกผิดและสัญญากับเจมมาว่าเขาจะไม่ทำร้ายทาร่า อย่างไรก็ตามเขาใช้โทรศัพท์มือถือที่ลูอิสให้มา และในเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จ่ายเงิน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์เพื่อจัดการกับทาร่าโดยที่ไม่รู้ว่าแจ็คและลูกๆอยู่กับเธอด้วย เจมมาเผชิญหน้ากับ Clay เกี่ยวกับการทำร้ายทาร่า และทั้งสองนั้นก็ปะทะกันอย่างรุนแรง โดย Clay ได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ตบหน้าเจมมาอาการสาหัส เมื่อมาถึงตอนที่ สิบสอง หลังจากที่โอปีรู้ว่า Clay อยู่เบื้องหลังการตายของไพนีและการแก้แค้นจบลงด้วยการที่ Clay โดนยิงที่หน้าอกสองนัด ในตอนที่ สิบสาม Clay รอดชีวิตจากการโดนยิง ขณะที่เขาถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล เขาอยู่ในอาการวิกฤตและต้องเข้ารับการผ่าตัด เจมมาจึงเปิดเผยความจริงต่อแจ็ค ยกเว้นว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของจอห์นเทเลอร์ หลังจากที่แจ็คค้นพบความจริงว่า Clay ฆ่าเจทีและไพนี ในตอนที่ สิบสี่ แจ็คไปเยี่ยม Clay ในโรงพยาบาล เขาเอามีดจ่อคอ Clay และบอกว่าเขาอ่านจดหมายแล้ว และเขารู้ว่า Clay โจมตีทาร่า แจ็คไม่ได้ฆ่า Clay เพราะเขาต้องการให้ Clay มีชีวิตอยู่ในข้อตกลงของ ไอ อาร์ เอ Clay กำลังจะบอกแจ็คบางอย่าง แต่แจ็คบอก Clay ว่าเขาบอกทุกอย่างเสร็จแล้ว และ Clay จะต้องก้าวลงจากตำแหน่งประธาน เขาได้รับอนุญาตให้นั่งที่โต๊ะและลงคะแนนเสียงได้ แต่นั่นคือทั้งหมด แจ็คยังเตือนอีกด้วยว่าให้อยู่ห่างทาร่าและเจมมา จากนั้นเขาก็ตัดแถบประธานออกจากเสื้อยมทูต Clay Clay แนะนำให้แจ็คฆ่าเขา แต่แจ็คบอกว่าเขาตายไปแล้ว และถ่มน้ำลายใส่หน้า ในซีซั่นห้าหลังจากที่ Clay ออกจากโรงพยาบาล แต่เขาก็ต้องใช้ถังออกซิเจนเนื่องจากอาการปอดที่ได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่เขาเปิดเผยให้สโมสรทราบว่าเขาฆ่าไพนีแต่ระบุว่าไพนีเมาและพยายามจะโจมตีเขาก่อน เมื่อโอปีรู้เรื่องก็เลยยิงเขา และตามกฎของสโมสร หากฆ่าเพื่อนสมาชิก เขาจะต้องถูกโหวตออกจากสโมสร เมื่อแจ็คถามถึงแรงจูงใจในการบอกสโมสร Clay ปฏิเสธทุกกรณี และโรคข้ออักเสบของเขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่สามารถขี่จักรยานยนต์ได้แล้ว หลังจากที่มีชายฉกรรจ์บุกค้นข้าวของในบ้านของเจมมา Clay แสดงความกังวลว่าตู้เซฟของเขาจะถูกขโมยไป หลังจากนั้นเขาก็ไปเยี่ยมโอปีและเกลี้ยกล่อมว่าโอปีไม่ควรจะออกมาจากคลับ เพียงเพราะว่า Clay อยู่ในคลับและในตอนที่ หก ของซีซั่นห้า แสดงให้เห็นว่า Clay อาการดีขึ้นแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ถังออกซิเจนอีกต่อไป แม้ว่าเขายังคงสวมอยู่ก็ตาม นั่นก็เพื่อให้คนอื่นๆเห็นอกเห็นใจเขา ในตอนท้ายของตอนเขาเผชิญหน้ากับโนแมดสามคนที่รับผิดชอบเกี่ยวกับการบุกบ้านของเจมมา Clay ชกไปที่หน้าหนึ่งในโนแมดได้ด่าว่าไอ้โง่ นี่แสดงให้เห็นว่า Clay อยู่เบื้องหลังการบุกรุกบ้านเจมมา ในตอนที่ เจ็ด เผยให้เห็นว่าโนแมดซึ่งได้แก่โกโก้ เกรก และแฟรงกี้ได้ทำข้อตกลงกับ Clay เพื่อที่เขาจะได้กลับไปเป็นประธานอีกครั้ง เมื่ออันเซอร์สืบสวนการบุกรุกและเข้าใกล้ความจริง โกโก้และเกรกพบกับ Clay เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดการอันเซอร์ หลังจากนั้น Clay ก็ไปพบอันเซอร์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับมิตรภาพระหว่างพวกเขา เมื่อโกโก้และเกรกบุกเข้ามาอันเซอร์ก็ยิงโกโก้ด้วยปืนลูกซอง และ Clay ก็ทรยศพวกโนแมดโดยยิงเกรกเข้าที่ศีรษะด้วยปืนพกของเขา เมื่อจูถามว่าเกิดอะไรขึ้น Clay ปฏิเสธไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อแจ็คและคนอื่นๆในคลับรู้เรื่องการโจมตีอันเซอร์ แจ็คกล่าวหา Clay อย่างเป็นส่วนตัวว่า Clay ใช้โนแมดบ่อนทำลายความเป็นผู้นำของแจ็ค Clay บอกว่าเดมอนโปเป็นคนจ้างโนแมด แจ็คอ้างว่าพวกเขาจะรู้ความจริงเมื่อพบแฟรงกี้ และในตอนที่ เก้า สโมสรก็พบว่าแฟรงกี้กำลังซ่อนตัวอยู่กับครอบครัวมาเฟียโดยจ่ายเงินที่ขโมยจากนีโรให้พวกเขา เมื่อ Clay รู้ว่าแฟรงกี้อยู่ในเซฟเฮาส์ของจิมมี่คากุซ่า Clay ชิ่งไปที่นั่นก่อนเพื่อจัดการกับแฟรงกี้ก่อนที่จะหลุดปาก อย่างไรก็ตามแจ็คและคนอื่นๆก็ปรากฏตัวขึ้นได้ทันเวลาทว่าแฟรงกี้ก็ถูกมาเฟียยิง เนื่องจากแฟรงกี้ฆ่าคนของมาเฟีย Clay ได้พบกับกาเลนโดยวางแผนว่าเขาจะไปเริ่มธุรกิจใหม่ที่เบลฟาสต์นอกจากนี้แล้วเขายังมอบปืนให้กับจูดเนื่องจากเขาเห็นคุณค่าสำหรับทุกสิ่งที่จูดทำเพื่อเขา ในตอนท้ายของตอน Clay ได้รับการโหวตให้ออกจากสโมสร โดยผลเป็นเอกฉันท์จากนั้นแจ็คก็เปิดโหวตเพื่อส่ง Clay ไปพบมัจจุราช ทุกคนเห็นด้วยยกเว้นบ๊อบบี้ อย่างไรก็ตามด้วยความหงุดหงิดนี้เอง แจ็คจึงพุ่งเข้าไปโจมตี Clay ภายหลังแฮปปี้ได้ทำการลบรอยสักเกี่ยวกับแซมโครที่หลังและแขนของ Clay ด้วยการถมดำ ในขณะที่คนอื่นๆในคลับยืนดู ขณะที่ Clay เตรียมออกเดินทาง รูเฟลและตำรวจอีกนายก็ระบุว่าพวกเขาพบปืนของ Clay ในที่เกิดเหตุเป็นอาวุธที่สังหารเดมอนโป๊ปท้ายที่สุดเขาก็ถูกจับและถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายในรถตู้ขนส่งของเรือนจำ เมื่อซีรีส์เดินมาถึงซีซั่นหกหลังจากการถูกคุมขัง Clay ได้รับการติดต่อจากกาเลนโอเชในเรื่องธุรกิจ และวางแผนจะช่วย Clay หนีการขนส่งในระหว่างเดินทางไปพิจารณาคดี ในตอนที่ สิบเอ็ด ของซีซั่นหก กาเลนขอความช่วยเหลือแซมโครโจมตีรถขนส่งนักโทษ หลังจากมาถึงโกดังพร้อมกับคนอื่นๆในแซมโครแล้ว Clay ก็เข้าหาจูดและขอบคุณเขาสำหรับความช่วยเหลือโดยอ้อมแขนอันอบอุ่น หลังจากพบชาวไอริชแล้ว กาเลนก็ทักทาย Clay จากนั้นเขาก็กล่าวขอบคุณแจ็ค หลังสิ้นเสียงคำขอบคุณแจ็คก็ยิงเข้าที่ศีรษะของกาเลนทันที แม้ว่า Clay จะตกใจในช่วงแรกแต่เขาก็ติดตามแจ็คออกมาด้านนอกห้อง เจมมา ทาร่า นีโร มาถึงหลังจากนั้นไม่นาน เจมมาถาม Clay ว่าพวกเขากำลังจะพาคุณไปที่เบลฟาสใช่ไหม ซึ่ง Clay ปฏิเสธและแจ้งภรรยาของเขาว่าแผนเปลี่ยนไปแล้ว Clay จึงถามแจ็คว่าแผนต่อไปของเขาคืออะไร และถามว่าเขาจะทำยังไงกับศพชาวไอริชในห้อง ขณะที่แจ็คย้อนถาม Clay ว่าถ้าเป็นเขาเขาจะทำยังไง Clay บอกว่าเขาจะทำให้ดูเหมือนเป็นการขัดแย้งกันเอง ซึ่งแจ็คตอบเห็นด้วยอย่างเย็นชา เมื่อ Clay สังเกตท่าทีเคร่งขรึมของทุกคนรอบตัวเขา Clay ก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าสโมสรตั้งใจจะฆ่าเขา และถามแจ็คว่าพวกนายคงบวกกันอีกเรื่องโดยที่ฉันไม่รู้ แจ็คตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาเช่นเดิมว่าใช่เราบวกกันแล้ว Clay ยอมรับชะตากรรมของเขาและเข้าไปในห้องทำงานที่มีร่างของกาเลนและลูกทีมของเขาอยู่ Clay ไปหยุดณจุดหนึ่งและเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับความตาย เขามองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อมองเจมมาหญิงอันเป็นที่รักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่แจ็คจะยิง Clay เข้าที่คอหนึ่งนัดทำให้เขาเลือดออกและล้มลงกับพื้นในขณะที่ทุกคนยืนดูแจ็คยิงเข้าไปที่หน้าอก Clay อีกห้านัดศพของ Clay ถูกพบเห็นอยู่ในเรือนจำสต็อกตันโดยนักโทษไม่ทราบชื่อสองคนกำลังขุดหลุมศพเขาน่าจะเป็นเพราะว่าศพของ Clay ไม่เคยถูกอ้างสิทธิ์โดยครอบครัวของเขานอกจากเวนอันเซอร์แล้วก็ไม่มีใครใกล้ชิดกับ Clay อันเซอร์เข้าร่วมพิธีฝังศพเครเสียชีวิตในวัย หกสิบสี่ ปี บุคลิกและลักษณะนิสัย เครเป็นคนที่ไม่ย่อท้อกับทุกอุปสรรคและเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แต่ในทางกลับกันเขาก็เป็นคนที่โหดร้ายราวกับสัตว์ที่อยู่ในสนามรบ Clay สามารถใช้เครื่องมือต่างๆในการฆาตกรรมหรือโจรกรรมโดยไม่ต้องคิดเลย และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวพอๆกับ Clay ที่มีต่อศัตรูเขาก็ยังแสดงความอบอุ่นและความอ่อนโยนต่อเจมมาแจ็คและสมาชิกคนอื่นๆของแซมโคร นอกจากนี้แล้วเขายังแสดงอารมณ์ขันที่บิดเบี้ยวและชอบที่จะล้อเล่นกับพวกนอกกฎหมายอยู่เสมอ Clay เป็นหนึ่งในเก้าคนแรกของแซมโครแต่ไม่ว่าเขาจะภักดีต่ออุดมคติของแซมโครหรือเพียงแค่สิ่งของที่ริบมาได้นั่นก็ไม่แน่นอนจักรยานยนต์ของ Clay คือ Harley Davidson Dyna Super Glide ปี สองพันแปด ที่มีตัวกรองอากาศแคนนอนแบบหันหน้าไปทางด้านหน้าท่อไอเสียที่มีส่วนหัวแบบเทปและมอเตอร์แคมคู่ขนาด เก้าสิบหก ลูกบาศก์นิ้วถังน้ำมันของเขามีกริมริปเปอร์ถือปืน เอ็ม สิบหก ปลายเคียวอยู่การออกแบบของ Clay คล้ายกับการออกแบบจักรยานยนต์ของแจ็ค Clay มี T-bar แบบกำหนดเองและตัวยกสูงสลับแฮนด์บาร์เช่นเดียวกับมอเตอร์ไซค์แซมโครส่วนใหญ่และยังมี fairing deck ที่ด้านหน้าก่อนจบวิดีโอขอปิดท้ายด้วยหัวข้อเรื่องไม่สำคัญเรื่องที่หนึ่ง Clay เป็นตัวละครหลักตัวที่สี่ที่ต้องตายในซีรีส์เรื่องที่สอง Clay ปรากฏในทุกตอนของซีรีส์จนกระทั่งตอนที่เจ็ดและแปดของซีซั่นหกเขาปรากฏตัวในตอนที่เก้าและสิบและเห็นครั้งสุดท้ายในตอนที่สิบเอ็ดเนื่องจากการตายของเขาเขาหายไปจากทุกตอนตั้งแต่นั้นมาแม้จะปรากฏหลุมศพของเขาในตอนที่หนึ่งของซีซั่นเจ็ดโดยมีนักบวชเพียงคนเดียวที่เป็นผู้ดูแลและนักโทษอีกสองคนที่ฝังเขาพร้อมด้วยอันเซอร์เรื่องที่สามในขั้นต้นนักแสดงอย่างสกอตเกรนถูกเลือกให้มารับบท Clay Morrow แทนที่จะเป็นแอรอนเพลแมนเรื่องที่สี่หลุมศพของ Clay ถูกพบเห็นในตอนที่หนึ่งของซีซั่นเจ็ดเขาถูกฝังอยู่ในสุสานของเรือนจำสต็อกตันซึ่งบ่งชี้ว่าไม่มีผู้อ้างสิทธิ์และคำจารึกระบุชื่อเขาว่า Clay Morrow แทนที่จะเป็นคาเรนและหมายเลขผู้ต้องขังของเขาคือ เอส เอส ซี เอฟ สามเก้าหกเจ็ดแปดสี่ เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายในตอนแรก Clay ปรากฏเป็นตัวละครหลักและตัวเอกในสามซีซั่นแรกของซีรีส์และค่อยๆกลายเป็นศัตรูในซีซั่นที่สี่